ช่วงอร่อยแบบตวงสนับสนุนโดยน้ำผลไม้ชบา
ช่วงอร่อยแบบตวงวันนี้นะคะ มาดามตวงมีแขกรับเชิญพิเศษค่ะ จริงๆแล้วเธอเล่นละครตั้งแต่ยังเป็นเด็กๆค่ะ จนวันนี้ค่ะ เธอก็เป็นคุณแม่แบบเต็มรูปแบบค่ะ และก็ยังมีชื่อเสียงในเรื่องของเป็นคุณแม่ยอดกตัญญูอีกค่ะ ขอพบกับเธอดีกว่าค่ะ น้องยุ้ยปัทมวรรณ เค้ามูลคดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่น้องยุ้ยตอนนี้ลูกอายุเท่าไหร่
5 ขวบกว่าแล้วค่ะ
นี่ติดตามผลงานน้องยุ้ยตั้งแต่เล่นตั้งแต่ตัวเล็กๆที่
ตอนนี้ก็ยังเล็กอยู่
อายุน้อยๆค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยอาชีพนักแสดงน้องยุ้ยรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้าง
เหมือนกับว่ามีมนต์เสน่ห์บางอย่าง คือเราเนี่ยเริ่มต้นไม่ได้คิดว่าจะมาทำ แต่พอเข้ามาเราก็รู้สึกรัก
ค่ะ
ทำแล้วมีความสุข
คุณผู้ชมทางบ้านตอนนี้เป็นห่วงถึงอาการของคุณแม่
ค่ะ
ค่ะ อยากให้เล่านิดนึงค่ะ อัปเดตว่าตอนนี้คุณแม่เป็นยังไงบ้างคะ
เรียกว่าดีขึ้นในระดับหนึ่งเลยอะค่ะ จากที่ไม่ตอบสนองไปแล้ว ไม่พูด ไม่มอง ไม่ยิ้ม ไม่จำใครไม่ได้เลย ตอนนี้กลับมาพูดมาคุยได้แล้วอะค่ะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีลูกๆในวงการที่รักและเคารพคุณพ่อคุณแม่เยอะ อาอ้อยศิลาวดีที่รักและเคารพคุณพ่อ
ค่ะ
อาอ้อยก็ได้นำมารู้จักกับดร.แฟรงค์ซึ่งท่านวิจัยเกี่ยวกับเห็ดพิมาน
เห็ดพิมานเนี่ยไปช่วยคุณแม่ลักษณะยังไงคะ
มีหลายรูปแบบทั้งเป็นแบบแคปซูล เป็นยาน้ำ แล้วก็เป็นยาเหน็บ แค่ 2 เดือนเองนะคะ 2 เดือนเข้าเดือนที่ 3 ที่คุณแม่ได้รับยาจากเห็ดพิมานนะคะ กลับมาคือแบบเหมือนยิ้มก่อน หนูแบบร้องไห้มาก แล้วก็คือแบบโทรบอกทุกคนที่รู้จักว่าแม่ยิ้มแล้ว แม่ยิ้มแล้วอะไรอย่างเงี้ย อีกวันหนึ่งแปลกยิ่งกว่าครับ แม่จำหนูได้ไหม จำได้ ชื่ออะไรนี่ใคร ยุ้ย แม่ไม่เรียกชื่อหนูมาแบบ 6 เดือนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะโอ้โห
เป็นครั้งแรก
ก็สุดยอดเลยเพราะว่าเจ้าเห็ดพิมานถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพี่ตวงจะไปให้ดร.แฟรงค์ให้รายละเอียดมากกว่านี้ดีกว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่วันนี้ค่ะน้องยุ้ยค่ะมาที่ครัวพี่ตวงวันนี้เนี่ยพี่ตวงอยากจะทำเมนูอร่อยอร่อยสำหรับน้องยุ้ยที่เป็นยอดกตัญญูวันนี้นะคะขอให้เป็นของขวัญคือเมนู
<chuckles> ค่ะ
Rosemary Chicken ค่ะก็คือไก่เราจะไปอบกับ Rosemary ค่ะจริงๆแล้ว Rosemary เนี่ยก็คือสมุนไพรของฝรั่งประโยชน์ของ
หอม
Rosemary มีมากมายค่ะคุณผู้ชมตั้งแต่ปรุงอาหารสกัดน้ำมันมาทำหอมระเหยก็ได้หรือว่ามีสรรพคุณในการขจัดสารพิษจากร่างกายและต้านอนุมูลอิสระป้องกันหอบหืดรักษาแผลในกระเพาะอาหารโอ้โหเยอะมากค่ะ
ค่ะ สรรพคุณเยอะมากค่ะ
นอกจากนั้นค่ะ Rosemary เนี่ยก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของความรักเพราะว่า Rosemary มีความหมายว่า Love and Loyalty ก็คือความรักและความจงรักภักดี
โรแมนติกมาก
โรแมนติกไหมคะเราเริ่มต้นตั้งแต่การหมักไก่ดีกว่าค่ะน้องยุ้ย
<laughs> ค่ะ
ไก่หนึ่งตัวเนี่ยค่ะ เราก็จะแบ่งครึ่งตัวค่ะเลาะกระดูกออกค่ะ เราก็จะเอามาหมักค่ะ เทคนิคและเคล็ดลับค่ะน้องยุ้ย เวลาหมักเนื้อสัตว์ใด ๆ ก็แล้วแต่ค่ะ เนื้อสัตว์ควรจะแห้ง เพราะว่าการซึมซับของกลิ่น มันจะลงไปในเนื้อเนี่ยได้
ค่ะ ทั่วถึง
ทั่วถึงแล้วก็มากกว่า Rosemary สับค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เกลือค่ะ แล้วก็พริกไทยค่ะ น้ำมันมะกอกค่ะ จะช่วยให้เนื้อไก่มีความชุ่มชื้น แล้วก็หอมค่ะ ตอนนี้นวดทาให้ทั่วเลยค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะ แล้วเราจะทิ้งไก่แบบนี้เก็บไว้ในตู้เย็นก็ได้ ข้ามคืนก็ได้ค่ะ หรือสักประมาณชั่วโมงหนึ่งเอาละค่ะ ตอนนี้เราจะมาทำน้ำซอสค่ะหอมใหญ่
ซอสค่ะ
แครอทแล้วก็ celery เราจะคั่วไป เราจะเอากระดูกไก่เนี้ยเอาไปเข้าเตาอบอบด้วยอุณหภูมิสูงๆ ประมาณ 200-250 องศาเซลเซียสก็ได้ค่ะแต่ถ้าขี้เกียจอบสามารถที่จะเอามาผัดเอามาคั่วแบบนี้ก็ได้
ค่ะ อืม
แต่ว่าควรที่จะให้กระทะเนี่ยร้อนจัดๆนะคะมะเขือเทศเข้มข้นค่ะ
ค่ะ
ไวน์แดงค่ะ อันนี้เพื่อการทำอาหารโดยเฉพาะค่ะ เดี๋ยวเขาเคี่ยวค่ะ แอลกอฮอล์เขาจะออกจากในซอสตรงนี้ สิ่งที่เหลือไว้ก็คือความหอมเท่านั้นค่ะก็จะมีไม่เมาแน่นอนค่ะเอาละค่ะ
ค่ะ ไม่เมา
ตอนนี้แห้งแล้วค่ะ เราก็จะใส่น้ำลงไปค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปต้มต่อให้น้ำกับไก่กับเครื่องต่างๆเนี่ย
<laughs> ค่ะ
มันงวดลงงวดลง หลังจากที่มันเข้มข้นขึ้นแล้วค่ะ เราก็จะกรองเอาแต่น้ำซอสออกมา
ค่ะ
ก็กลายเป็นซอสไก่ เอาละค่ะน้องยุ้ยค่ะก่อนที่จะทำเครื่องเคียงตอนนี้
ค่ะ
พี่ตงเอาไก่มาโชว์แล้ว หลังจากที่เราหมักไปประมาณคืนหนึ่ง เราก็จะเอาทางนี้ค่ะ กระทะให้ร้อนก่อนค่ะ แล้วก็เอาด้านนี้ลงชึบในขณะที่รอไก่ค่ะ หั่นนี้ก่อนพริกหยวกค่ะ มันฝรั่งเราเอาไปต้มทั้งเปลือกแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็จะมาผ่าค่ะ เป็นสี่แบบนี้ เราลองพลิกดูนะคะ หนังไก่ ให้เขามีความเกรียมเล็กๆค่ะ แล้วเราจะพลิกกลับแบบนี้ ไก่เราเริ่มเกรียมละ
เปลี่ยนสีแล้วค่ะ
ค่ะ เราปิดไฟแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปอบให้สุกในเตาอบ สิ่งที่เราจะอบเนี่ยคุณผู้ชมมันจะมีตัวนี้อีกเจ้า potato wedge เนี่ยค่ะ เราก็จะทาเนยก็ได้ หรือว่าคุณผู้ชมชอบเป็นน้ำมันมะกอก เราก็จะใส่โรยน้ำมันมะกอกไปแบบนี้ แล้วก็เกลือพริกไทย เติมด้วยปาปริก้า ตอนนี้เอาไปอบค่ะ ประมาณ 20 นาทีค่ะ ตอนนี้เราได้พริกแครอทเกลือ
ใส่เกลือกับพริกไทย
พริกไทย กระเทียม แล้วก็น้ำมันมะกอกค่ะ เราก็เอาพริกลงไปย่างค่ะ เอาทางด้านผิวลงค่ะ กระทะร้อนจัดก่อนนะคะคุณผู้ชม มะนาวค่ะ เราจะย่างเฉพาะทางด้านหน้าลง
อืม
มะเขือเทศคลุกๆด้วยน้ำมัน แล้วก็เอาลงไปวางถั่วลันเตาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัวซอสค่ะ หลังจากที่เรากรองน้ำออกก่อนแล้วก็เคี่ยวจนงวด เดี๋ยวซอสของเราก็พร้อมแล้ว นี้เรามาจัดเซตผักกันดีกว่า
ค่ะ
มาแล้วครับ
น่าทานมากค่ะ
อันนี้เป็นส่วนสะโพกค่ะ ให้น้องยุ้ยค่ะ
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
ผักต่างๆค่ะน้องยุ้ยค่ะ
ขอบคุณค่ะรสชาติซอสมันเข้ากับไก่อะค่ะแล้วก็
ค่ะ
หนังไก่ก็กรอบแล้วเนื้อมันนุ่ม
ลองให้น้องยุ้ยทานส่วนอก จริงๆเนี่ยส่วนอกของเจ้า Chicken Rosemary เนี่ยค่ะ มันจะไม่เหมือนอกไก่ต้มที่มันแห้งๆ ขออนุญาตเสิร์ฟน้ำผลไม้ชบา วันนี้เสิร์ฟเป็นน้ำมะม่วงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้ำผลไม้แท้เลยค่ะ 100% ค่ะ
100% ใช่ไหมคะคือติดใจแล้วอยากกลับไปทำต่อที่บ้านนะคะพี่ตวงแต่ว่าต้องมีบางขั้นตอนที่ลืมแน่ๆยุ้ยจะต้องไปดูสูตรได้ที่ไหนยังไงคะ
ดูสูตรได้ค่ะ ทาง www.madametuang.com ค่ะ แต่ถ้าน้องยุ้ยขี้เกียจทำ
ค่ะ
อย่าลืมร้าน Rosemary by Madame Tuang
ง่ายกว่าเยอะค่ะ <laughs> ไปทานที่ร้าน Rosemary by Madame Tuang น่าจะง่ายกว่าอาจจะอร่อยกว่าที่ตัวเองทำเยอะด้วยค่ะ
ค่ะ ลองไปทำดูได้เลยค่ะ แต่ขี้เกียจทำเนี่ยมาแวะที่ร้านเลยนะคะคุณผู้ชม
สูตรนี้พี่ตวงคิดเองปะคะเมนูนี้
มาจากสิ่งที่ชอบครอบครัวบ้านพี่ตวงชอบรับประทานแล้วก็สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำตัวซอสเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นก็หาทานได้เฉพาะที่ร้าน Rosemary เท่านั้น
<laughs> ค่ะทานมาถึงตอนนี้แล้วพี่ตวงจะถามว่าเจ้าไก่อบ
ค่ะ
Rosemary ของมาดามตวงวันนี้ค่ะ มัน work หรือเปล่าคะ
ค่ะ work มากค่ะ
ขอบคุณนะคะน้องยุ้ยขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยวพี่ตวงมีของฝากอันนี้ค่ะ
<laughs> ค่ะขอบคุณพี่ตวงด้วยค่ะ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่จะต้องคู่บ้านไว้เลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นสเปรย์ปรับอากาศ King Stella แล้วก็น้ำยาเช็ดกระจก
ค่ะ
King Stella แล้วก็ครีมขจัดคราบ
ค่ะ
Clean Easy ค่ะ แล้ววันนี้นะคะคุณผู้ชมต้องขอขอบคุณน้องยุ้ยปัทมวรรณ เค้ามูลคดีค่ะ ที่มาร่วมรายการกับเราวันนี้ค่ะ และตอนนี้พักสักครู่ค่ะ เดี๋ยวกลับมาในช่วงทำตามตวงค่ะ
เตรียมพบกับ การทุ่มเทหัวใจครั้งยิ่งใหญ่ ที่ใส่ใจทุกรายละเอียด กับการเดินตามความฝัน เพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่แห่งโลกอาหาร สัมผัสพร้อมกันสิงหาคมนี้ทองหล่อ 11 Rosemary by Madame Tuang
มาดามตวง Food Work